แกงมัสมั่นและก็ต้มยำของคนไทยเป็นอาหารจานเด็ดที่สุดในโลก
CGNTV.
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในรายการ Living Life รายการที่มีเนื้อหาสาระและให้ข้อคิดที่ดีผ่านทางพระคำของพระเจ้า กับผมวันนี้อาจารย์สุรพล ใบบริบาลกุล พระธรรมที่ผมใช้อยู่ในพระธรรม1โครินธ์บทที่ 6 ข้อที่ 12 ถึงข้อ 20 ครับ
1โครินธ์บทที่ 6 ข้อ 12 ถึง 20
ข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้ แต่ไม่ใช่ทุกสิ่งนั้นเป็นประโยชน์ ข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้ แต่ข้าพเจ้าไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจของสิ่งใดเลย อาหารมีไว้สำหรับท้อง และท้องก็สำหรับอาหาร แต่พระเจ้าจะทรงให้ทั้งท้องและอาหารสูญสิ้นไป ร่างกายนั้นไม่ได้มีไว้สำหรับการล่วงประเวณี แต่มีไว้สำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้า และองค์พระผู้เป็นเจ้ามีไว้สำหรับร่างกาย พระเจ้าทรงทำให้องค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นขึ้นมา และพระองค์จะทรงทำให้เราเป็นขึ้นมา โดยฤทธานุภาพของพระองค์ พวกท่านรู้แล้วไม่ใช่หรือว่า ร่างกายของท่านเป็นอวัยวะของพระคริสต์ เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าจะเอาอวัยวะของพระคริสต์มาทำเป็นอวัยวะของหญิงโสเภณีได้หรือ อย่าให้เป็นอย่างนั้นเลย ท่านทั้งหลายรู้แล้วไม่ใช่หรือว่า คนที่ผูกพันกับหญิงโสเภณี ก็เป็นร่างกายเดียวกับนาง เพราะว่ามีคำกล่าวไว้ว่า เขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกัน แต่คนที่ผูกพันกับองค์พระผู้เป็นเจ้า ก็เป็นจิตวิญญาณเดียวกับพระองค์ จงหลีกหนีจากการล่วงประเวณี บาปอย่างอื่นที่มนุษย์ทำนั้น เป็นบาปนอกกาย แต่คนที่ล่วงประเวณีนั้นทำผิดต่อร่างกายของตนเอง ท่านรู้แล้วไม่ใช่หรือว่า ร่างกายของพวกท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้สถิตในท่าน ผู้ซึ่งพวกท่านได้รับจากพระเจ้า และท่านทั้งหลายไม่ใช่เจ้าของตัวท่านเอง เพราะว่าพระเจ้าทรงซื้อท่านไว้แล้วด้วยราคาสูง ฉะนั้นจงถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของพวกท่านเถิด
ปี 2021 CNN Travel ได้ลงคะแนนให้กับแกงมัสมั่นและต้มยำไทย เป็นอาหารจานเด็ดที่สุดในโลกลำดับที่ 1 และลำดับที่ 2 ครับ สิ่งเหล่านี้ก็สร้างชื่อเสียงความภูมิใจให้กับคนไทย แล้วผมก็ถามว่า และเราร่างกายของเราชีวิตของเราจะนำชื่อเสียงมาให้กับพระเจ้าที่เราเชื่อได้อย่างไร ปัญหาของคริสตจักรโครินธ์ยังไม่จบนะครับ นอกจากมีปัญหาเรื่องเพศ มีปัญหาเรื่องการฟ้องร้องกันแล้ว ยังมีปัญหาเรื่องการคำถามที่ถามว่าเขาจะใช้เสรีภาพในร่างกายของตัวเองได้ไหมนะครับ มีความคิดที่ว่า เอ๊ะ แล้วเราจะใช้เสรีภาพในเรื่องเพศไม่ได้หรือ อาหารก็มีไว้เพื่อกินเพื่อให้มีความสุขไม่ใช่หรือ ร่างกายของเราก็ใช้ชีวิตกิจกรรมต่างๆเพื่อเราจะมีความสุขไม่ได้หรือ พระคำของพระเจ้าตอนนี้ผมให้ ชื่อว่าถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกาย และอาจารย์เปาโลก็ให้คำสอนและหลักการแก่ผู้เชื่อ ไว้ดังนี้ประการที่1ครับ เพราะร่างกายของเรามีเพื่อพระเจ้าอยู่ในข้อที่13ครับ อาหารมีไว้สำหรับท้องและท้องก็มีสำหรับอาหาร พระเจ้าจะทรงให้ทั้งท้องและอาหารสูญสิ้นไป ร่างกาย นั้นไม่ได้มีไว้สำหรับการล่วงประเวณีแต่มีไว้สำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้า และองค์ผู้เป็นเจ้ามีไว้สำหรับร่างกาย ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องคำว่า สิทธิและเสรีภาพโอ้คำนี้ถูกใช้กันมากมายครับในสังคมปัจจุบัน แม้กระทั่งรู้สึกถูกโยงมาเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศด้วย บางความคิดของบางคนในคริสตจักรที่เมืองโครินธ์เขาเชื่อว่าเมื่อเขามาเชื่อในพระเจ้าแล้ว เขามีเสรีภาพในการใช้ชีวิตหรือเปล่า เขาจะใช้เสรีภาพของร่างกายของเขาในการกินดื่มตลอดจนการมีความสัมพันธ์ทางเพศกับคนอื่น ไม่ได้หรือ อาจารย์เปาโลสอนอย่างจริงจังและต่อต้านความคิดแบบนี้ครับ อาจจะกล่าวได้ว่าคนเหล่านั้นรับความคิด คำสอนปรัชญาในยุคสมัยนั้น อาจจะมองสอนว่าร่างกายและจิตใจเนี่ยแยกออกจากกันคล้ายกับว่าเรื่องของร่างกายก็เป็นเรื่องของร่างกาย จะไปใช้เสรีภาพทางเพศยังไงก็ได้อย่างเต็มที่แต่ว่าจิตใจนี่ก็ขอให้ยึดถือนับถือพระเจ้าไว้ก็ยังโอเคอยู่ประมาณนี้ อาจารย์เปาโลจึงบอกว่าร่างกายเนี่ยไม่ใช่มีไว้สำหรับการล่วงประเวณีนะ ร่างกายมีไว้สำหรับพระเจ้า ทำไมเพราะเปรียบเทียบสองเรื่องครับเรื่องท้องกับเรื่องร่างกาย อาจารย์เปาโลบอกว่าท้องเนี่ยเพื่ออาหารหรืออาหารก็เพื่อท้อง ก็กินเพื่อความอร่อยนะแต่ว่าเรื่องของท้องและอาหารเนี่ยสักวันหนึ่งมันจะจบไป มันจะสูญสิ้นไปมันจะหมดความหมายไป แต่ว่าเรื่องของร่างกายคนเราเนี่ย ในอนาคตมันยังต่อไปยังอีกยาวนะครับ แล้วก็เรื่องของอนาคต ร่างกายของเรายังโยงมาถึงชีวิตจิตวิญญาณหรือจิตใจของเราด้วย ก็เรียกว่าเปรียบเทียบ อุปกรณ์ของใช้ทุกอย่างเนี่ยคนสร้างหรือคนประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยก็ต้องมีวัตถุประสงค์ ช้อน ก็สร้างไว้เพื่อช้อนนะเอาไว้ตักกินส้อมก็สร้างเอาไว้เพื่อจะจิ้มนะครับ จะมาใช้สลับกันมันก็ได้นะแต่มันก็ไม่น่าจะใช้ ร่างกายของเราถูกสร้างขึ้นอย่างมีเป้าหมายก็เพื่อพระเจ้า แต่มีไว้สำหรับพระเจ้ามีไว้เพื่อพระเจ้าจะทรงใช้งาน ผ่านทางร่างกายของเรา เรียกว่าจากเดิมเนี่ยร่างกายของเรามันเรียกว่าร่างกายบาปนะเนื้อหนังบาปนั่นเอง แต่ตอนนี้เมื่อเราเชื่อพระเจ้าแล้ว เรากำลังถูกพระเจ้าสร้างร่างกายใหม่ ก็คือเราอย่าไม่เอาร่างกายของเรา ที่ถูกชำระให้สะอาดแล้วไปเกลือกกลั้วกับสิ่งที่ผิดบาป เพราะงั้นร่างกายเราก็เลยถูกเตรียมไว้เพื่อพระเจ้า มีวัตถุประสงค์และมีเป้าหมายของมันอย่างชัดเจนครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ โรงเรียนก็มีปัญหาเรื่องโควิดนะก็นักเรียนส่วนใหญ่ก็ต้องมาเรียนทางออนไลน์และสิ่งที่จำเป็นที่ต้องใช้ก็คือคอมพิวเตอร์ นะทุกบ้านก็เรียกว่าพ่อแม่ก็จำเป็นต้องซื้อคอมพิวเตอร์ไว้ให้ลูกเพื่อจะใช้ในการเรียนทางด้านออนไลน์ แล้วคอมพิวเตอร์ก็เลยมีเอาไว้ใช้เรียนนะครับไม่ได้มีเอาไว้เพื่อให้เล่นเกมทั้งวันทั้งคืนอย่างเมามันนะว่าซื้อมาแล้วก็ต้องใช้ให้คุ้มมันไม่ใช่อย่างนั้น เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบไว้ หรือไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้ล่วงประเวณีมีความสุขในการล่วงประเวณีแต่ออกแบบมาเพื่อ ใช้ ให้พระเจ้าทรงใช้ร่างกายของเรา ประการที่2ครับที่อาจารย์เปาโลพูดเพราะว่าเราผูกพันกับพระเจ้าอยู่ในข้อที่15และ16พวกท่านรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าร่างกายของท่านเป็นอวัยวะของพระคริสต์ เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจะเอาอวัยวะของพระคริสต์มาทำเป็นอวัยวะของหญิงโสเภณีได้หรือ อย่าให้เป็นอย่างนั้นเลย ท่านทั้งหลายรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าคนที่ผูกพันกับหญิงโสเภณีก็เป็นร่างกายเดียวกันกับนาง เพราะว่ามีคำกล่าวไว้ว่าเขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกัน แต่คนที่ผูกพันกับองค์พระผู้เป็นเจ้าก็เป็นจิตวิญญาณเดียวกันกับพระองค์ กับมนุษย์ที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้น ตั้งแต่แรกพระเจ้าก็กล่าวว่าพวกเขาทั้งสองคนจะผูกพันเป็นเนื้อเดียวกัน ตรงนี้มันไม่ใช่หมายถึงเพียงแค่การมีความสัมพันธ์ทางด้านเพศฝ่ายร่างกายเท่านั้นเอง แต่หมายถึงว่าจิตใจของเขาทั้งสองก็จะผูกพันกันอย่างลึกซึ้งมากขึ้นกว่าก่อน เมื่อเขาเริ่มต้นมีความสัมพันธ์ ทางกายหรือทางเพศต่อกันแล้ว ฉะนั้นคนที่ปล่อยตัวเองให้ไปมีความสัมพันธ์ทางเพศกับคนอื่นใจก็จะลุ่มหลงและก็หมกมุ่นเกี่ยวกับความสัมพันธ์เหล่านั้น กับคำที่ใช้เนี่ยเป็นคำเรียกว่าปัจจุบันกาลอย่างต่อเนื่องนั่นหมายความว่า เรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดขึ้นแล้วมันจะทำผิดซ้ำแล้วก็ซ้ำอีกนะครับ จึงเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นบาปที่ต้องระมัดระวังมากกว่าบาปอื่น มันแตกต่างกันการทำบาปผิดทางด้านเพศมันแตกต่างกว่าการผิดทางด้านอย่างอื่น ขโมยหรือการพูดโกหก เพราะว่าการผิดทางเรื่องเพศมันเรื่องของจิตใจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เราก็คงจะเห็นว่าการมีความสัมพันธ์ทางเพศจะเป็นการผูกมัด ทางอ้อมหรือผูกพันทางด้านจิตใจไม่ใช่เป็นเพียงแค่ร่างกาย จึงใช้คำว่าแบบเรียกว่าติดใจนะจึงทำให้ไปทำผิดแล้วก็ทำผิดอีก ก็ถ้าเปรียบเทียบก็คงเหมือนกับคนที่แอบไปมีความสัมพันธ์ทางเพศ กับคู่รักของตัวเองหรือกับ กิ๊กคนอื่นอะไรประมาณนี้สิ่งที่ตามมานะครับ มันก็ไม่ใช่เพียงว่าครั้งเดียวจบ ครั้งแรกอาจจะเกิดขึ้นโดยบังเอิญหรือไม่ได้ตั้งใจ แต่เมื่อมีแล้วครั้งที่หนึ่งก็จะตามมามีครั้งที่สองครั้งที่สามและครั้งที่สี่ทำไมเหรือเพราะมันมีพลัง แห่งการผูกพันดูดให้เกิดขึ้น กับเขาทั้งสองคน อีกอันหนึ่งที่อาจารย์เปาโลพูดถึงคือเป็นจิตวิญญาณเดียวกันกับพระองค์ แล้วเมื่อเราผูกพันกับพระเจ้าแล้วเราจะมีจิตวิญญาณเดียวกันคือภาพของความใกล้ชิดกับพระเจ้า มีจิตใจเดียวกันกับพระเจ้าเมื่อเราผูกพันกับพระเจ้า คือเข้าใจ เราเข้าใจพระเจ้ามากขึ้นนะ รู้เข้าใจความรู้สึกของพระเจ้าดีขึ้นก็เปรียบเทียบคงเหมือนกับคู่แต่งงานนะที่แต่งงานกันนานๆก็จะเข้าใจ กันอย่างลึกซึ้งมากขึ้นกว่าตอนที่เริ่มแต่งงานกันใหม่ๆ ประการที่3ครับที่อาจารย์เปาโลให้ข้อคิดคือเพราะพระเจ้าเป็นเจ้าของ ของตัวเราอยู่ในข้อ20ครับเพราะว่าพระเจ้าทรงซื้อท่านไว้แล้วด้วยราคาสูง ฉะนั้นจงถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของท่านเถิด พระเจ้าซื้อนะหมายถึงว่าพระเจ้าซื้อสิทธิ์จากชีวิตของเรา ซื้อสิทธิ์มานะ เหมือนคนที่เป็นสามีหรือที่ว่า คนที่เป็นสามีก็เสมือนหนึ่งว่าเป็นเจ้าของของคนที่เป็นภรรยาคนที่เป็นเจ้าของตัวภรรยานั่นเอง แล้วเหมือนกับผู้หญิงที่แต่งงานแล้วครับก็บอกว่าถือว่าเป็นคนที่มีเจ้าของแล้ว ไอ้ชายหรือผู้ชายคนอื่นเนี่ยจะมานั่งตามจีบตามเกี้ยวพาราสีของคนที่หญิงแต่งงานแล้วเนี่ยมันทำไม่ได้ครับ แล้วผมก็คิดว่าคงไม่น่าจะกล้าทำด้วยถ้าสามีก็ยืนอยู่ข้างๆอยู่ด้วย ความเป็นเจ้าของนะครับ คำว่าพระเจ้าทรงซื้อท่านไว้แล้วคำนี้เนี่ยใช้ ง่ายๆมักจะใช้ในตลาดซื้อทาสนะครับ ทาสที่ยืนอยู่บนเวทีและพ่อค้าทาสตะโกนขาย ทาสคนนี้ราคาเท่าไหร่พอมีคนมาซื้อนะครับแล้วก็จ่ายเงินตามราคาคนซื้อคนนั้นก็จะได้เป็นเจ้าของ ทาสคนนั้นไป คำที่อาจารย์เปาโลใช้ว่าพระเจ้าซื้อเราด้วยราคาสูง ก็คำถามว่าเราคิดว่าเราชีวิตเรามีราคาเท่าไหร่ เราคิดว่าแพงมากสักแค่ไหน ครับนี่เป็นข่าวดีนะครับว่าพระเยซูคริสต์ได้ทรงจ่ายค่าไถ่บาปของเราด้วยพระโลหิต ของพระองค์คือชีวิตนั่นเองครับพระองค์ทรงจ่ายเพราะฉะนั้นพระเยซูทรงยอมตายเพื่อเราก็เพื่อจ่ายค่าไถ่กรรมบาปให้กับเรา เพื่อจะได้สิทธิ์ตัวเรากลับมาคืนกลับมาจากกรรมบาปที่อยู่ในมือของมารนั่นเอง ก่อนที่พระเยซูจะทรงสิ้นพระชนม์ครับพระเยซูก็ตรัสว่าสำเร็จแล้ว นั่นแปลว่าพระองค์ ได้ซื้อเรามาจากมือของซาตานซื้อสิทธิ์มาโดยจ่ายราคาเต็มก็คือชีวิตของพระองค์เอง เพื่อเราจะได้เรามาเป็นเจ้าของพระเจ้าจะได้สิทธิ์ เราได้สิทธิ์อันนี้คืนมาพระองค์ก็ให้เราเป็นอิสระเพราะคนที่อยู่ในพระเจ้าคนนั้นคือคนที่เป็นไทแล้วนั่นเอง เป็นไทจากกรรมบาปครับ แล้วก็พระองค์ก็เพียงคาดหวังว่าเราจะรัก เราจะเชื่อฟัง พระองค์ด้วยความเต็มใจเอง พระเจ้าไม่สามารถจะบังคับเราได้ ในช่วง เปิดเทอมนะ ช่วงที่ผมยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะผมจำได้ว่าช่วงเปิดเทอมโอ้โห ที่โรงรับจำนำแน่นครับ หลายหลายคนก็เอาสร้อยทองมา จำนำนะเพื่อจะเอาเงินไป เรียกว่าจ่ายเปิดเทอมซื้อเสื้อผ้าซื้อสมุดอะไรให้กับลูกของตัวเอง พอเราเอาสร้อยทองมาจำนำที่โรงรับจำนำเนี่ยเราก็เสียสิทธิ์ให้กับทางโรงรับจำนำแล้ว ถ้าเราอยากจะได้ทองเส้นทองอันนั้นสร้อยทองกลับคืนมาเราก็ต้องเอาเงินไปจ่ายให้ครบ ตามจำนวนครับหรือว่าไปไถ่นั่นเองครับเราจึงได้สิทธิ์ของความเป็นเจ้าของกลับคืนมาครับผมคิดว่าภาพนี้คงจะช่วยเราเห็นว่าพระเยซู จ่ายซื้อสิทธิ์เพื่อได้เรากลับมาครับ ทำไมครับเพราะว่าเพื่อเราจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกาย คือเรียกว่าร่างกายของเราทำในสิ่งที่ดีมีเกียรติให้กับพระเจ้านะครับแทนที่จะใช้ร่างกายของเราไปเกลือกกลั้วกับกิจกรรมศีลธรรมทางเพศที่สกปรก ที่น่ารังเกียจเหล่านั้น เรื่องนี้เอามาใช้ได้ยังไงครับนี่เป็นเหตุผลที่สำคัญว่าเอ๊ะทำไม บอกทำไมหลายคนก็ถามว่าคริสเตียนไม่ไปเที่ยวอบอาบนวดหรือคริสเตียนไม่ไปเที่ยวหญิงบริการหรือครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ ไม่ถูกต้องและเราไม่อยากจะเอาร่างกายของเรา ตาของเรา นะไปดู ไปเที่ยวบริการแบบนี้เพราะว่าร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นตามือหูของเรานั้นเราบอกว่าเป็นของพระเจ้าเราอยากจะยกร่างกายของเรา ให้กับพระเจ้าแล้วก็เพื่อพระเจ้า พระคำของพระเจ้าในหัวข้อว่าถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกาย ที่อยู่ในพระธรรม1โครินธ์บทที่6ข้อที่12 20นั้นได้ให้ข้อคิดกับเราว่าเพราะร่างกายของเรา มีเพื่อพระเจ้านะครับ เพราะร่างกายของเราผูกพันกับพระเจ้า และเพราะพระเจ้าเป็นเจ้าของในชีวิตของเราก็ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ขอบคุณพระเจ้าพระองค์ทรงซื้อ เราทั้งหลายมาด้วย พระโลหิตก็คือชีวิต ของพระองค์พระองค์ทรงจ่ายด้วยราคาเต็ม โดยการยอมตายบนไม้กางเขน และก็ซื้อสิทธิ์นี้กลับมาจากมารเพื่อเราทั้งหลายจะเป็น ไท เป็นอิสระจากกรรมบาป พระองค์เจ้าก็ให้เราทั้งหลายตั้งใจว่าเราจะใช้ร่างกายของเรา เพื่อพระเจ้าเพื่อถวายเกียรติให้กับพระเจ้าเพื่อทำในสิ่งที่ดี แสดงถึงพระเกียรติและความดีงามของพระเจ้าผ่านทางปากของเรา มือของเราและร่างกายของเรา ที่จะบริสุทธิ์และชอบธรรม ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้าอาเมนสำหรับผู้ชมเมื่อได้ชมแล้วถ้ารู้สึกว่าดีมีประโยชน์ช่วยกดไลค์นะครับถ้าคิดว่าฟังคลิปนี้แล้วนึกถึงเพื่อนเราว่าเพื่อนเราน่าจะได้ฟังด้วยแล้วมีประโยชน์ต่อเพื่อนเราหรือกลุ่มเซลล์ของเราก็ให้เรากดแชร์นะที่จะส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนของเราหรือสำหรับบางคนที่เพิ่งจะเข้ามาชมเป็นครั้งแรกก็อาจจะกด Subscribe นะเพื่อจะติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อว่าจะเมื่อมีรายการใหม่ๆออกมานะเราจะได้สามารถติดตามได้ทันและดูได้ตอนต่อไปด้วยผ่านทางช่องทาง Facebook ก็ได้หรือ YouTube ของ CGNTV หรือใครที่อยากจะสนทนาหรือมีข้อสงสัยที่อยากสอบถามก็ติดต่อเข้ามาทางรายการได้นะครับขอบคุณมากครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับ